ความรู้สึกทางใจ ความรู้สึกทางใจ เป็นความรู้ที่เป็นทิพย์ เป็นความรู้สึกที่ เช่นตาทิพย์ หูทิพย์ หรือว่าใจเป็นทิพย์ ความรู้สึกทางใจ สัมผัสได้ถึงนิพพาน คือความว่าง ความดับคือนิโรธ นิพพานความเย็น ความรู้สึกทางใจเป็นความรู้สึกที่เบา เป็นความรู้สึกที่โล่ง โปร่ง ความรู้สึกทางใจ เป็นความรู้สึกที่ไม่ต้อง สัมผัส แต่รับรู้ได้ด้วยใจ ความรู้สึกทางใจนั้น ทำให้เรานั้นไม่ต้องคิด อะไร ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องทำอะไร เพราะรู้สึกได้ทางใจ ความรู้สึกทางใจนั้นสัมผัสได้ถึงความว่าง ครับว่าง คือนิพพาน คือสุญญตา ความรู้สึกทางใจนั้นไม่ต้องใช้อารมณ์ ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่ต้องใช้ แสงสีเสียง ไม่ต้องใช้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ความรู้สึกทางใจนั้นเป็นความรู้สึกที่ เป็นกลาง ไม่มีความรัก ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่มีความเพลิน ไม่มีความพอใจ ไม่มีความรักใคร่ ไม่มีความต้องการ ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่มีความยึด ความอยาก ความหลง ความรู้สึกทางใจนั้น จะเป็นความรู้สึกที่ไม่มีกิเลส ไม่มีกามฉันทะ ไม่มีพยาบาท ไม่มีความง่วงเหงาหานอน ไม่มีความฟุ้งซ่านลังเลสงสัย ความรู้สึกทางใจ ไม่มีความเพ่งอยากได้พยาบาทหรือเบียดเบียน ความรู้สึกทางใจนั้น ว่าง ความรู้สึกทางใจนั้นนิพพาน ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่มีทุกข์ ไม่มีตัณหา ไม่มีมรรค ไม่มีนิโรธ ความรู้สึกทางใจ ไม่มีรูป ความรู้สึกทางใจไม่มีเวทนา ความรู้สึกทางใจไม่มีสัญญา ความรู้สึกทางใจ ไม่มีสังขาร ความรู้สึกทางใจไม่มีวิญญาณ ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่มีดิน ความรู้สึกทางใจไม่มีน้ำ ความรู้สึกทางใจไม่มีลม ความรู้สึกทางใจไม่มีไฟ ความรู้สึกทางใจไม่มีอากาศ ความรู้สึกทางใจไม่มีวิญญาณ ความรู้สึกทางใจไม่มีธาตุขันธ์อายตนะ ความรู้สึกทางใจไม่มีสมมติ ไม่มีบัญญัติ ความรู้สึกทางใจ รู้สึกได้ถึงนิพพาน ความรู้สึกทางใจนั้นเป็นความรู้สึกที่ ไม่สามารถบอกเป็นภาษา ใดๆได้ คือความรู้สึกทางใจเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน เมื่อถึงนิพพาน ความรู้สึกทางใจ ไม่มีกรรม ความรู้สึกทางใจไม่มีกิเลส ความรู้สึกทางใจไม่มีวิบาก ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่มีสมมุติ ความรู้สึกทางใจ เป็นความรู้ที่ไม่ต้องผ่านธาตุขันธ์อายตนะ เป็นความรู้สึกที่ ไม่ต้องผ่านอารมณ์ ไม่ต้องผ่านความคิด ความรู้สึกทางใจไม่ต้องผ่านการรู้การเห็น การได้ยิน การดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส ความรู้สึกทางใจ เป็นความรู้สึกที่รู้เอง ความรู้สึกทางใจ เป็นสภาพสภาวะที่รู้เองได้ ความรู้สึกทางใจ ไม่ใช่สติไม่ใช่สมาธิไม่ใช่ปัญญา ไม่ใช่ศรัทธาไม่ใช่ความเพียร ความรู้ทางใจไม่ใช่กาย ความรู้ทางใจไม่ใช่เวทนา ความรู้สึกทางใจไม่ใช่จิต ความรู้สึกทางใจไม่ใช่ธรรม ความรู้สึกทางใจ เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน เหมือนนิพพานที่รู้ได้เฉพาะตน ความรู้สึกทางใจ ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่ใช่ธาตุ ความรู้สึกทางใจไม่ใช่ความเป็นทิพย์ ความรู้สึกทางใจไม่ใช่ความเป็นธรรม ความรู้สึกทางใจนั้น มีอยู่ คือความรู้สึก ทางใจโดยเฉพาะ ความรู้สึกทางใจ ความรู้สึกทางใจนั้น ไม่สามารถใช้ภาษา บอกได้ เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน คือนิพพาน ความรู้สึกทางใจ ไม่ต้องอาศัยธาตุขันธ์อายตนะ ความรู้สึกทางใจ ไม่ต้องอาศัยอักขระพยัญชนะสัญลักษณ์ใดๆความรู้สึกทางใจ เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น ความรู้สึกทางใจ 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 ไม่มีอะไร ความรู้สึกทางใจไม่เป็นอะไร ความรู้สึกทางใจ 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 ไม่ต้องอาศัยการปรุงแต่ง ความรู้สึกทางใจไม่ต้องอาศัยความรู้ไม่ต้องอาศัยความเข้าใจ ไม่ต้องอาศัยความคิด ความรู้สึกทางใจ ไม่ต้องอาศัยความรู้ความเห็น ความรู้สึกทางใจ ไม่ต้องอาศัยความเชื่อ ความรู้สึกทางใจ ความรู้สึกทางใจไม่ต้องอาศัยสมมุติ ความรู้สึกทางใจ ที่มีอยู่ เข้าถึงได้เฉพาะตน ความรู้สึกทางใจ ความรู้สึกทางใจ ความรู้สึกทางใจ